พลบ้านกกอกจะรอดไหมครับโอ้โหลุงพลนี่น่าเป็นห่วง นะครับ นะครับตัวเองก็ไปตบหน้าตบรูปภาพผบ.ตร.เนี่ยพอตบปั๊บนะวันรุ่งขึ้นก็มาแล้วครับคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา นะครับนะก็บอกแล้วตบหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ในโรงพักได้ยังไงล่ะอ้างว่าไปตบยุงไม่มีใครเขาเชื่อหรอกครับ นะ โดนไปอีกดอกนึง นะครับก็ควบคุมตัวเองหน่อยอย่าเที่ยวไปตบรูปผบ.ตร.ในโรงพักมันอุกอาจ แล้วก็ทนายลุงก็เป็นไงโอ้โห วิพากษ์วิจารณ์ผบ.ตร.โอ้โหลูกความทั้งทนายนี่ เก่งพอกันเลยนะโอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยขอให้ไปที่เดียวกันนะครับ ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละครับจุกรู จุกรู นะครับนะทั้งลูกความและทนายชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นนะ ลุงพลนี่ก็โทษประหารชีวิต นะครับถ้าแพ้ไปเนี่ยไม่รู้จะโดนประหารชีวิตหรือเปล่าแต่ก็ลุงพลยังผู้บริสุทธิ์อยู่นะ สงบปากสงบคำก็ดีนะลุงพลนะเราเป็นผู้ต้องหานะไม่ใช่ผู้เสียหายนะ แล้วก็หาทนายความก็หาคนที่ เอาคนที่เขาเรียกอะไรที่ไม่ชอบทะเลาะกับตำรวจนะดี นะ ถ้าเราไปหาทนายที่ทะเลาะกับตำรวจแล้วตำรวจก็เป็นคนแจ้งข้อหาเราเขาก็จะแจ้งให้เพิ่มตลอดนะแรกๆกับ15 ปีตอนนี้ก็ไปประหารชีวิตแล้ว นะเราหาทนายก็หาคนที่มันสุภาพหน่อย นะครับนะคนที่เป็นมิตรกับตำรวจ ไปที่ไหนก็ยกมือไหว้นะไปโรงพักเขาก็เอาน้ำเอาแอลกอฮอล์มาให้วัดอุณหภูมินะครับแต่ถ้าเราไปหา ทนายความที่ทะเลาะกับตำรวจเขาก็จะวัดชีพจรก่อนยังเต้นอยู่ไหม นะครับ นะครับวัดชีพจรดูอะไรต่างๆนะหรือไม่ก็พิมพ์ลายนิ้วมือเป็นผู้ต้องหาซะ เพราะฉะนั้นเวลาหาทนายนะหาที่มันดูแล้วเป็นมิตรกับตำรวจหน่อยไม่ใช่หาประเภทที่ว่าทะเลาะกับตำรวจ ฮะ ขอออกหมายจับลุงพลก็เอกสารเท็จ นะ หมายจับไม่ชอบด้วยกฎหมายละเมิดอำนาจศาล นะผบ.ตร.ต้องรับมอบตัวลุงพล ไม่รับไม่ได้เพราะเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ต้องหมิ่นเหม่ในการจะอาจจะโดนดำเนินคดีปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบโอ้โหผบ.ฟังแล้วกูกลัวเลยทนายมัน นะกลัวเลยฟังแล้วกลัวเลย นะครับ ไม่รับมอบตัวได้ยังไงต้องรับ เพราะอะไรเพราะคนอย่างผมพาลูกความมาต้องรับรู้ไหมผมเป็นใคร นะฮะลูกพี่ผมใคร ลูกพี่ผมก็อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่อย่างไรรู้จักไหมโอ้โหนะครับเห็นนะ ขากลับก็เป็นไงนั่งเครื่องบินเลยครับ มอบตัวเสร็จนั่งเครื่องบินกลับเลยเสียค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ไม่รู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นก็บอกว่า 2-3 แสนหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โหระดับ VVIP เลยโอ้โหเพราะเจ้าพระคุณเอ้ยเจ้าพระคุณ นะครับ นะ สร้าง สร้างรอยแผลความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเยอะเหลือเกินนะครับ นะครับ นะครับ นะครับนะครับนะครับนี่ก็ฝากไว้นะวันสบายๆเดี๋ยวอาจารย์จะมีนัด สัมภาษณ์นะเขารออยู่หลายสายอยู่นะครับ นะครับนะ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะ อ้าวนี่อะไรเนี่ย อ้าวโอ้ข่าวด่วน17นาทีจาก Voice TV ศาลฎีกาจำคุก8เดือนชัยวัฒน์อมรเทิดภูมิแกนนำพันธมิตรคดีชุมนุมดาวกระจาย51ปี นะครับจำคุกกันคนละ8เดือนนะครับ นะ ส่วน พลตรีจำลองสนธิพิภพสมเกียรติสมศักดิ์สุริยะใส นะครับจำเลยที่1ถึง6อันนี้ยกฟ้องดีใจกับพลตรีจำลองกับคุณสนธิด้วยนะครับ แล้วก็อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นี่รู้จักกับผมนะ แกเคยมาที่สำนักงานแกเป็นคนเก่งนะทุกคนนะแต่เรื่องความเห็นทางการเมืองอีกเรื่องนะก็รู้จักกันดีครับ ก็ดีใจครับอาจารย์สุริยะใสก็ดีใจนะครับรอดส่วนชัยวัฒน์อมร นะครับเทิดภูมิจำเลยที่7ถึง9คนละ8เดือนไม่รอลงอาญาก็เท่ากับว่า วันนี้ก็เข้าคุกไปกันเรียบร้อยแล้วก็คือชัยวัฒน์อมรเทิดภูมิ3คน นะครับชุมนุมดาวกระจายเมื่อปี51โอ้10กว่าปีนะครับ นะเข้าคุกไปนะครับนะสนธิรอดก็นั่งวิพากษ์วิจารณ์กันได้ต่อไป นะครับ ก็นี้เป็น จาก Voice TV นะฮะ นะครับนะครับก็ขออนุญาตแชร์กันไป ก็การชุมนุมประท้วงมันก็ต้องมีการทำอะไรที่ผิดกฎหมายบ้างไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้ออะไรนะก็ผมเคารพทุกคนนะครับที่ เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ นะครับ นะครับมีอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้มีการเผาของกลางยาเสพติด คลังมโหฬารมูลค่า 20,000 กว่าล้านนะครับ นะครับนะครับ นะก็นะอะไรเนี่ยไปเผากันที่บริษัทอัคคีปราการจำกัดมหาชนนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นักร้องลูกทุ่งแสงสุรีรุ่งโรจน์ป่วยหนัก1ชั่วโมงจากไทยรัฐ หมอตรวจพบติดโควิด นะครับก็ชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับ นะต้องสวดมนต์ไหว้พระกัน นะครับโหนกระแสครับวันนี้ครับ ชันสูตรพลิกศพชัดเหยื่อคลุมถุงดำขาดอากาศหายใจ อดีตผู้กำกับโจ้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโอ้คือไม่รับอะไรเลยทั้งอย่างอะนะครับจุกรู้นะครับ การไม่ยอมรับอะไรเลยก็แสดงว่าเขาอยากจะสู้คดีเขาไม่ได้สำนึกในการกระทำของเขา นะก็สู้กันถึงที่สุดอะก็ไปให้สุดครับ นะไปให้สุดแล้วจะหยุดที่ยกฟ้องหรือหยุดที่คุกก็แล้วแต่หรือว่าโดนประหารชีวิตก็แล้วแต่ทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วก็เป็นไปตามกรรม เป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วก็เป็นไปตามกรรมนะฮะ นะก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาก็แสดงว่า ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ตัวเองไปทำแล้วเป็นความผิดถ้าคิดว่าตัวเองทำผิดก็ต้องสำนึกแสดงว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำไปมันไงชอบแล้ว ก็ชอบที่ไหนก็ไปที่ชอบชอบแล้วกันนะครับ นะก็ว่ากันไปนะก็เป็นหน้าที่ของศาลจะตัดสินนะว่าผู้กำกับโจ้จะผิดหรือไม่ผิดนะไม่ใช่ผมนะผมไม่ใช่ศาลนะผมก็ให้ความรู้นะว่าพยานหลักฐานตำรวจมันก็แน่นหนาพอสมควร นะครับ นะครับ เอาว่ากันไปนะครับ นะว่ากันไปว่ากันไปนะครับ นะครับยุคนวิเศษสังอีซี่ยุคนเขาก็โพสต์เรื่องทนายคู่กรณีเขาโดนเรียกไปสอบ นะครับ1 นาทีครับเรื่องเล่าเช้านี้ความอับอายของประเทศฝ่ายค้านเปิดซักฟอกนายกนะขอให้เอาจริงนะครับอย่ามวยล้มอย่าต้มคนดูนะครับ ก็ฝากไปด้วยครับฝากทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็เชื่อใจนะครับ นะครับก็ นะก็ขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ นะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกันชมกันแชร์ด้วย นะครับ นะครับ นะครับนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับเรื่องคดีตำรวจ อุ้มฆ่าเนี่ย นะครับไม่ใช่มีเฉพาะแค่ระดับผู้กำกับระดับนายพลก็มีแล้วจากป๋าลอถึงโจ้ นะอำพรางฆ่าอำพรางคดีเนี่ยไม่ใช่คดีแรกนะฮะ นะไม่ใช่คดีแรก นะครับนะไม่ใช่คดีแรกนะครับ นะครับมีมันมีกันหลายเรื่องมาแล้วนะครับก็ขออนุญาตแชร์กันมานะครับนี่ก็พรรคพวกในวงการสื่อด้วยกันก็แชร์กันมานะจากเพจอะไรเนี่ย คุยบางเรื่องกับนพรัตน์ถอนหมุดข่าวเนี่ยเขาก็พูดดีนะฮะไม่ใช่ผู้กำกับนะครับ ที่ไปฆ่าคนตายเนี่ยก็มีทั้งระดับนายพลสมัยนู่นนะป๋าลอนะฮะนะครับ นะครับนะครับเขาก็มีวิเคราะห์อะไรอันไหนดีเราก็แชร์กันมานะครับ มาพักพวกในวงการสื่อสารเราก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน นะครับ นะฮะนะครับเนี่ยอย่างเพจคุยบางเรื่องกับใครว่ากับนพรัตน์เนี่ยเขาบอกว่าอัยการภาค 6ชี้คดีอดีตผู้กำกับโจ้ผู้ต้องหาเบี่ยงเบนแจ้งเท็จทำกลไกชันสูตรและศพล่าช้าก็ต้องชันสูตรภายใน30วันนะก็ว่ากันไป นะครับอะไรดีก็เราก็เอามากันนะเรามีเพื่อนดีกว่าข้อมูลข่าวสารมันก็เยอะ นะครับดีนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมีนัดให้สัมภาษณ์ ที่สำนักงานนะ ก็เดี๋ยวจะจบรายการซะก่อนนะครับถ้าใครสนใจที่จะอบรมสัมมนากับอาจารย์นะครับรับรองเรียนสนุกนั่งลุกสบายทางโปรแกรมซูมนะครับเรียนอยู่บ้านผ่านโปรแกรมซูมนะครับ นะติดต่อไปสมัครได้ที่สำนักงานนะครับ นะ inbox อินไลน์มานะครับ มาสมัครอบรมสัมมนากับอาจารย์เดชาผมเป็นผู้บรรยายมานานแล้วครับเป็นผู้บรรยายของแบงค์มานานแล้ว หลักสูตรนักทวงหนี้ใครชอบทวงหนี้ใครอยากจะมีความรู้เรื่องการทวงหนี้นะเพื่อประโยชน์สำหรับกิจการตัวเองก็สมัครแล้วก็หลักสูตร นะเป็นลูกหนี้จะรับมือเจ้าหนี้ยังไงนะครับนะไปสมัครมาเรียนนะครับ เรียนแล้วได้ประโยชน์ครับพบว่าได้ความรู้จริงๆ ค่าเราเรียนก็ถูกมากลองโทรไปถาม นะ ถูกยิ่งกว่าซื้อเบียร์ซื้อเหล้าอีก ก็สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้การเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนของทนายความคู่กรณีผมนะครับคนปล่อยคลิปนะครับที่จะไปพบพนักงานสอบสวน คนนี้ที่โรงพักนครสวรรค์เนี่ยจะไปให้การเกี่ยวกับเรื่องคลิปว่าได้มายังไงจากตำรวจชั้นผู้น้อยหรือได้มาจากพันตำรวจเอกตามที่คุณดนัย กล่าวถึง นะครับได้มาจากพันตำรวจเอกหรือไม่อย่างไรนะครับ นะจะชั้นได้มาจากชั้นผู้ใหญ่ชั้นผู้น้อยก็ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับถนนลื่น ก็ฝากตำรวจทหารคอยคุ้มกันด้วย เพราะว่าคนปล่อยคลิปเนี่ย นะอาจจะตกอยู่อันตรายก็ได้เพราะว่ามันมีคนได้รับความเสียหายนะครับนะฮะก็เดินทางปลอดภัยนะครับท่านทนาย ยังไงก็วันที่15กันยา10 โมงเช้ามารับทราบข้อกล่าวหาคดีหมิ่นประมาทด้วยนะผมแจ้งไว้ที่โคคามอ่ะ นะผมเข้าใจว่า ท่านโพสต์โดยสุจริตนะครับว่าทนายคลายทุกข์รับคลิปมาแล้วก็เอาไปต่อรองกับผู้กำกับโจ้นะท่านมีเหตุผลอะไรไปชี้แจงที่โรงพักนะ ร้อยเวรก็รออยู่นะครับ15กันยาอย่าเลื่อนนะครับ ช่วงนี้ว่างๆไม่ได้ติดศาลยังไงก็ไปพบนะแล้วไม่ต้องกลัวว่าผมจะไปดักฆ่าดักยิงนะครับไม่ต้องห่วงผมไม่ได้อาฆาตขนาดนั้น15กันยานะครับจุกรู นะโรงพักสน.โคกคามนะครับคดีหมิ่นประมาท10 โมงเช้าทำงานเร็วเร็วโรงพักเนี่ย นะแล้วที่บอกว่าจะให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปตรวจสอบโคกคามไม่ต้องนะเพราะว่านะโรงพักนี้เขามีแบบแปลนโรงพักเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปตรวจแบบแปลนโรงพักกัน นะครับนะผมไม่รู้จักใครนะที่โรงพักอ่ะ นะครับไม่รู้จักอ่ะนะครับแล้วก็ไม่มีเพื่อนผมเลยอ่ะ โรงพักนี้ไม่มีเพื่อนไม่ได้วิ่งเต้นไม่ได้ล้มคดีแล้วก็ไม่ได้ปลอมเอกสารไม่ได้นำสืบเท็จเลยโรงพักนี้สบายไปเลยครับไม่มีเส้นครับ นะเช็คกล้องวงจรปิดได้เลยครับที่โรงพักนะ แต่ที่นี่เขาห้าม เอาดูดคลิปกล้องวงจรปิดไปปล่อยนะเขาไม่ได้นะโคคามก็ไม่ยอมนะ นะครับเพราะนั้นใครจะมาดูดกล้องวงจรปิดสน.โคคามเนี่ยเขาไม่ยอม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากลัวจะเป็นแบบโรงพักนครสวรรค์จุกรู้15 กันยาเจอกันนะจ๊ะคิดถึงตัวเอง ไม่ได้ทำผิดไม่ต้องกลัวท่านทนายคนดัง นะครับนะบอกลูกพี่ไม่ต้องห่วงที่นี่ไม่มีคนไปดักฆ่า ผมไม่ใช่คนอาฆาตมาตร้าย ผมเป็นทนายสายบันเทิงนะจ๊ะ นะจ๊ะนะครับเอาวันนี้เอาแค่นี้สบายๆนะครับเดี๋ยวต้องติดให้สัมภาษณ์นะครับ ก็ขออาราธนา พระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกคุ้มครอง FC ทุกท่านและพี่น้องสื่อมวลชน รวมทั้งทนายความคนดังระหว่างเดินทางไปให้ปากคำที่โรงพักนครสวรรค์ ขอให้รู้รอดปลอดภัยอย่าประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ สาธุนะครับนะครับนะครับสาธุนะครับ